สวัสดีครับผู้ค้าทุกท่านนะครับวันนี้นะครับทางผมมาจากบริษัท Enrich Poker ประเทศไทยจำกันนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องพ่นองฝอย ULV Arrow o อ U260 กันนะครับก่อนอื่นเรามาดูตัวนี้เลยนะครับว่าคุณสมบัติของตัวนี้นะครับดียังไงนะครับก็ตัวนี้ครับเป็นตัวเครื่องพ่นองฝอยที่ใช้เทคโนโลยีจากประเทศเยอรมันนะครับในการกำจัดยุงและแมลง รวมถึงสามารถพ่นฆ่าเชื้อโรคชนิดต่างๆได้นะครับเช่นโรคเม่าโรคไข้หวัดนกอะไรเงียครับก็อยู่ที่น้ํายาที่ใช้นะครับก็ตัวนี้นะครับทางบริษัทเอริสฟอ,อกเกอร์ประเทศไทยจำก,กัดเป็นผู้นําเข้ามานะครับทางเราก็ขายให้กับทางลูกค้าที่เป็นสาธารณสุขรวมถึงฟาร์มแล้วก็โรงพยาบาลต่างๆนะครับก็ตัวนี้นครับเป็นเครื่องที่สามารถพ่นละอองได้ค่อนข้างละเอียดมากนะครับถือว่าเป็นเครื่องพ่นละอองฝอยที่ ดีต,ตัวหนึ่งนะครับในวงการนะครับก็ระอองของตัวนี้ครับจะไม่ใหญ่กันไปแล้วก็จะไม่ไ็กกันไปนะครับเวลาพ่นเนี่ยจะทําให้ระอองเนี่ยลอยอยู่ที่สภาวะที่ดีที่สุดก็คือจะลอยอยู่แล้วก็จะไม่ตกหรือว่าจะไม่ลอยขึ้นมากเกินไปครับผมเรามาดูวิธีการทํางานของเครื่องพ่นระอองฝอย Aero f o U 2องกันนะครับก็เริ่มแรกนะครับเราก็ทําการเสียบปลั๊กครับ วันนี้วิธีการใช้งาน,นง่ายมากครับเพีงแค่เสียบปลั๊กผสมน้ําเปล่ากับยากำจัดมแมลงหรือว่าเคมีชนิดต่างๆนะครับแล้วก็ทําการพ่นนะครับตัวหัวพ่นสามารถพ่นได้สีร่ระดับด้วยกันครับมาดูกันไลยนะครับกดตาร์ทครับ ตรงนี้เราสามารถแยกออกมาได้นะครับเพื่อตทำการพ่นไปในตามจุดที่เข้าถึงยาก ครับผมโอเคต่อมาค,ค่ะ